สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาจัด tier เป็นคลาสละกันซึ่งมีคนอยากให้ผมทำแบบนี้นานแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ทำมันสักทีเพราะผมไม่ค่อยว่างคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้อวยนะครับผมจะเอาตัวที่แบบตัวที่อยู่ S แบบนี้ ไม่ใช่ครับผมไม่ได้อวยผมไม่ได้อะไรผมจะเอาตัวที่เราเห็นผลได้มากที่สุดเห็นผลความเก่งความโหดอะไรของมันประสิทธิภาพอะไรของมันโอเคครับเรามาเริ่มกันเลย ซึ่งตอนที่ผมลงก็คืออัปเดตคริสต์มาสสัปดาห์ที่2โอเคครับ โอเคมาดู คลิปนี้เนี่ยตัวนี้ไม่ได้รวมนะครับเพราะผมไม่รู้ skill ของเขาว่าเขามีอะไรมั่งมีประโยชน์ไหมตัวแรกนะครับก็คือเป็น ผู้ช่วยเหลือของซานต้าคลอส ซึ่งตัวนี้ระดับ1เริ่มต้นด้วย40เหรียญ ระดับ2สินค้าในกระสอบ ซานต้าถูกขึ้น25ก็คือกระสอบที่เราไว้ซื้อของช่วยเหลือเอลครับ แล้วก็ระดับ3ได้รับ ลูกกวาดเพิ่มสำหรับแต่ละของขวัญไอ้คลาสนี้เนี่ยผม ก็น่าจะเป็นคลาสที่เห็นผลได้กลางๆนะ เพราะยังไม่ถึงระดับ3ซึ่งคลาสเนี้ยเอาไว้เก็บไว้ฟาร์ม candy เนี่ยชิวๆ300อันนี้ผมฟาร์มแค่วันเดียว270กว่ามันจะเป็นคลาสที่เห็นผลไหมซึ่งมันจะเห็นผลระดับ3ซึ่งผมให้คลาสเนี่ยเป็นคลาสสายฟาร์มแล้วกันผมให้ B หรือ C D ให้ B แล้วกันเพราะนั่นแหละมันก็เห็นผลในช่วงวันคริสต์มาสอะเนาะโอเคครับคลาสต่อไปก็คือแม่มดหรืออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกอุปกรณ์เริ่มต้นเลยก็คือ Potion ก็คือน้ำยา ไอ้ระดับแรกเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันเหมือนจะติดสถานะ Effect Random ซึ่ง อันนี้ก็ เหมือนเป็นไฟอ่ะเหมือนติดไฟ ถ้าเราปา potion เนี่ยจะเพิ่มเลือด ซึ่งตัวนี้เห็นผลไหมอันนี้ผมจะสรุปเลยนะสรุปแบบ ง่ายๆผมมีแต่ผมไม่เล่นเลย ซึ่งตัวนี้ก็ ไม่เห็นผลครับ มันมี damage แหละแต่มัน ไม่มีใครเล่นแน่นอน damage ก็เบาบางด้วย แต่ก็แทบไม่มีประโยชน์เลย คือถ้าเราช่วยเด็กอะเป็นชั่วโมงอะกว่าจะช่วยได้เรื่องสุดท้ายอันนี้เท่าที่ผมดูคนอื่นมานะคลาสต่อไปเลย Camper มี10เพชรอันนี้ไม่ยากนะ ก็ ไม่ค่อยเห็นผล โอเคครับต่อไปผู้ป้องกันฐานก็คือ เริ่มเกมมาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเรา อธิบายพวกนี้ก่อนอุปกรณ์เริ่มต้นเลยก็คือพิมพ์เขียวป้องกัน2อันก็คือเป็นลวดหนามอะ ที่เวลาโดนบ่อยๆแล้วมันก็จะพังก็เป็นตัวที่ไร้สาระมากเฮ้ยจะพูดอะไรตอนนี้ไร้สาระระดับแรกเลยก็คือเริ่มต้นด้วย2พิมพ์เขียวป้องกันก็คืออันเนี้ย ระดับ 2 การป้องกันสามารถปรับปรุงได้ อ๋อ ก็คือ เวลาศัตรูโดนเนี่ย มันจะซ่อมให้เอง ก็อุ้ยได้อยู่นะ ระดับ 3 การป้องกัน คุณจะวางความสร้างความเสียหายมากขึ้น ก็เป็นตัวที่เห็นผลไหม ซึ่งเห็นผลระดับ 2 กับ 3 แน่นอน ตัวนี้ ผมจะให้คลาสนี้อยู่ที่ C แล้วกัน เพราะมีการ ซ่อมได้ ซ่อมมาเป็นกับดัก ตัวที่ 5 เลยคือช่างตกแต่ง ใช่ครับ ช่างตกแต่ง อุปกรณ์เริ่มต้นคือค้อน ระดับ 1 ตัวแทนจำหน่ายสินค้า คือเป็นพวกสาย roleplay อ่ะ เหมือน คุณผู้เล่น roleplay ชอบตกแต่งก็ต้องมีคลาสนี้ ซึ่งผม ขอไม่อธิบายเยอะแล้วกัน ซึ่งค้อนเนี่ยเราสามารถ craft ในที่ตีบวก เฮ้ย ที่ตีเหล็ก ก็เป็นตัวที่ ไม่ค่อยเห็นผล ตัวที่ 6 เลย คนทำอาหาร ตัวทำอาหารเนี่ย อุปกรณ์เริ่มต้นเลยก็คือเป็นพริกไทย ปรุงรส อันดับแรกเลยก็คืออาหารที่มีประสบการณ์ฟื้นฟูความกระหายมากขึ้น อันดับ 2 อะไรเนี่ย คลอพอตทำอาหารได้เร็วขึ้น 20% ระดับ 3 25% ในการทำสตูหัวใจ ซึ่งตัวนี้เห็นผลไหม แล้วก็คุ้มไหม แล้วก็นั่นแหละครับ แพง แล้วก็ไปซื้อคาร์ดตัวอื่นดีกว่า ต่อไปชาวประมง เอ้ย ต่อไปชาวประมงหรือ fishing ถูกปะ fishing ถ้าจำไม่ผิด อุปกรณ์เริ่มต้นเลยคือคันเบ็ด ระดับแรกลอดปลาของคุณ level up ลอดน่าจะ คันเบ็ดนะ คันเบ็ดปลาของคุณเลเวลเร็วขึ้น up level ระดับ 2 การโยนคันเบ็ดสมบูรณ์ภายในไม่กี่วิไม่ต้องรอคือโยนน่าจะโยนแล้วก็ปลากินเลย ระดับ 3 ปลากัดบรรทัดของคุณเร็วขึ้น ก็น่าจะ เอาช่างมัน ตัวนี้เห็นผลไหม ตัวนี้มีประโยชน์ไหม ซึ่ง โอเคครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่ ต่อไป Berserker ตัวนี้อุปกรณ์เริ่มต้นชุดพยาบาล พาราบาล <laughs> พาราบาล ระดับแรกเลยก็คือหลังการเสียชีวิตครั้งแรกฟื้นฟูอัตโนมัติ หลังจาก อะไรชีวิตต่ำและความกระหาย ระดับ 2 ฟื้นฟูได้รับการเสริมพลังเป็นเวลาสั้นๆ ระดับ 3 ความเสียหายสูงขึ้นเมื่อ HP ลดลง น่าจะ HP เราลดลง แล้วก็ตีแรงขึ้น ตัวนี้เห็นผลไหม ก็ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอวยนะ ผมจะเป็นคนที่ชอบเห็นผลมากกว่า ซึ่งตัวนี้ก็ C ต่อไปนักทะเลาะวิวาท นักทะเลาะวิวาทหรือเบอร์โบโบโลโบเคอร์ ถูกปะโบเคอร์ ซึ่งเป็นตัวที่ผมมี อุปกรณ์เริ่มต้นก็คือชุดเกราะหนัง ระดับแรกไม่สามารถใช้อาวุธระยะไกลได้ นี่ก็คือปัญหา เท่าที่ผมเล่นโบเกอร์มาก็คือปัญหาเนี่ยคือใหญ่มาก ที่ทำให้ตัวเนี้ยมันไม่ติด top ไม่ติด beta ก็คือไม่สามารถใช้อาวุธระยะไกลได้ 40 อะไรเนี่ย 40%พลังชีวิต 30%ความเสียหายจากอาวุธระยะประชิด ระดับ 2 เลยก็คือ 10%ในการฟื้นฟูสุขภาพ ฟื้นฟูเร็วขึ้นหลังจากได้รับความเสียหายเมื่อเราตีเสร็จปุ๊บ หลอดฟื้นฟูเลือดของเราเนี่ยจะเพิ่มประมาณ 10%ระดับ 3 5%โอกาสการป้องกันก็คืออันเนี้ยก็คือการบล็อก คือคุณสามารถไปสู้กับบอสในลาวาได้ชิวๆก็ตัวนี้เท่าที่ผมเล่นก็ไม่สามารถใช้อาวุธระยะไกลได้นี่คือปัญหา ผมจะให้ C เลยแล้วกัน เพราะถ้ามันใช้อาวุธระยะไกลได้เนี่ยผมให้ A ไม่ก็ B นานละ ซอมบี้ ซอมบี้ทำไมมันเป็นคนตายวะ ซอมบี้ ตัวนี้ก็ ไม่ช่วยอะไรเลย ช่างตอตีเหล็กโอ้โห อันนี้ เหมือนเจ้าตัวนั้นมาก ช่างตกแต่ง อุปกรณ์เริ่มต้นคือค้อน โอเค ระดับแรกการประดิษฐ์จากโต๊ะประดิษฐ์อะไรอะระดับต่อไปถึง 4 ระดับ ระดับ2บวก2สูตรการประดิษฐ์แบบ random จะได้รับส่วนลดว่าเราจะได้ของดีเปล่าซึ่งไม่คุ้ม ไม่เห็นผล ระดับ 3 โอกาสได้รับชิ้นส่วนของคุณ อุ๊ย อันนี้แต่ว่าเห็นผลไหม ผมยังไม่เคยเล่น แล้วเป็นตัวที่ได้ไหม ก็คือเพื่อนเราต้องให้ของแล้วก็ให้ตัวเนี้ย ย่อยก็เป็นตัวที่เห็นผลไหม ผมไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่า ผมจะให้ดีแล้วกัน ซึ่งเป็นตัวที่แพง แต่ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า นั่นแหละ ต่อไปโจรไฟ โจรไฟอุปกรณ์เริ่มต้นเลยก็คือธนูนรก อันนี้ก็สามารถยิงสัตว์แล้ว ก็น่าจะเป็นเนื้อสุกได้ แล้วก็ไฟป่า เว้ย ได้อยู่นะ ไฟป่านี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ระดับแรกเริ่มต้นด้วยธนูสามารถ เริ่มต้นด้วยธนูน้ำยา เปลวไฟ ระดับ2อุปกรณ์อื่นๆของคุณมีโอกาสจุดไฟศัตรูก็คือถ้าเราเอาหอกตีเนี่ยมีโอกาสติดไฟให้ได้อยู่นะ ระดับ3 10%โอกาสได้รับจากการ drop รางวัลจากกล่อง อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นไฟป่าอ๋อก็คือโอกาส drop น้ำยา ซึ่งเป็นตัวที่ดีไหมเห็นก็ เอาตัวรอดเป็นไหมก็ ผมให้ดี ซึ่งเป็นตัวที่ยิงแรงอยู่นะแต่ reload นาน เป็นตัวที่ชิวๆ ต่อไปนักเวทยมทูตโอ้ยชื่อเท่จังวะ อุปกรณ์เริ่มต้นเลยคือเจ้าหน้าที่กลุ่ม ก็คือเป็นตัวที่ผมรู้ก็คือเป็นตัวที่สามารถเอาวิญญาณไปเสกได้เสกเป็นลูกน้องอะไรประมาณระดับแรกรวบรวมวิญญาณใช้ไม้ของคุณ โอเค ระดับ2ผู้ก่อการร้ายฟื้นฟูแล้วจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นก็คือตีแรงขึ้น ระดับ3คุณสามารถได้รับการมองเห็นได้ตอนกลางคืน ผมว่าเป็นตัวที่ อุ้ย ตัวที่ ไม่คุ้มกากเกะกะ ทุกคนพอนึกออกปะลูกน้องเกะกะแล้วก็แพงไม่คุ้มยอมไปซื้อคาร์ดอื่นดีกว่าแวมไพร์เนี่ยก็คือเห็นผลไหมเห็นผลมากๆของที่จะมาให้เนี่ยก็คือเสื้อคลุมแล้วก็เลื่อยปีศาจก็เคียวระดับแรกได้รับพลังงานชีวิตการปลุกชีพด้วยการตีอาวุธระยะประชิดนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ top tier beta มากวิ่งเร็วขึ้นตอนคืนอันนี้เหมาะสำหรับสายฟาร์ม 100% ระดับ2การมองเห็นได้ในเวลาตอนคืนดีขึ้นก็เหมาะกับสายฟาร์มระดับ3เพิ่มการฟื้นฟูจากขโมยพลังอันนี้โกง ไอ้ที่เห็นผลอะก็คือระดับแรกได้รับพลังชีวิตอะไรได้รับพลังงานปล้นชีพจากการโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดก็ระดับ3เพิ่มการฟื้นฟูจากการขโมยพลังชีวิต อันนี้คือเบต้าแล้วเห็นผล มากๆอันนี้ผมให้นี่เท่าที่ผมไม่อวยนะผมไม่อวยแต่โหดจริงๆทุกคนลองไปเล่นดูมันโหดจริงๆ โหดแบบมากๆผมให้ S ซึ่งเป็นตัวที่โอหมาก็ ซึ่งผมเก็บเงินซื้อตัวนี้อยู่ต่อไปนักปล้นไอ้นี่ตัวตึง ของเราเลยก็คือเป็นคลาสอันแรกที่ผมซื้อ ซึ่งเป็นตัวที่เท่าที่ผมเนี่ยดูมาก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีแต่ ก็ได้อยู่ ต่อไปนักล่าอุปกรณ์เริ่มต้นกับดักหมีระดับแรกอัตราการ drop ของเนื้อเพิ่มขึ้นระดับ2อัตราการล้มของขนสัตว์ เล็กน้อย ระดับ3ตัวแทนจำหน่ายขนหมาป่าจะแสน คืออะไรอ่ะ ตัวนี้เห็นผลไหม ก็ หมอเนี่ยผ้าพันแผล ดีไหม ปกติคนมันจะตายเลยเนาะ หน่วยสนับสนุนอุปกรณ์เริ่มต้นผ้าพันแผลผูกพัน กลืนกินความกระหาย สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่ออยู่ใกล้กัน ระดับ2การสนับสนุนของคุณจะ ระดับ3คุณจะสามารถเห็นแสง เป็นตัวที่คุมไหมดีไหม เท่าที่ผมยังไม่ค่อยสังเกตผมให้ซีไปก่อนเพราะผมยังไม่รู้ เป็นตัวที่ดีไหมแต่ สวยอยู่นะเป็นตัวที่น่ารักมากๆก็ให้ซีไปก่อน ต่อไปบลูทไอ้นี้ไม่ต้องพูดถึง อุปกรณ์เริ่มต้นโลบูท เป็นภาระทีมชิบหายเท่าที่ผมเคยเห็นมามันเป็นตัวที่แบบเรากำลังล่อศัตรูกำลังตีอยู่เดี๋ยวนี้มาจากไหนไม่รู้ไปตีปั๊บ ไปหาศัตรูแล้วต้องวิ่งไปแล้วเราก็โดนโอ้ยเราที่สาลำเราที่สาวนอยู่กำลังวนดีๆต่อไปนะการพนัน สินค้าที่ไม่ซ้ำกันก็คือ random ของเรื่อยๆ อุปกรณ์เริ่มต้นนะ ก็คือจะ random จะมีโอกาส drop ปืนก็ได้ ไรเฟิลก็ได้แต่เลื่อยผมไม่รู้นะ ระดับ 2 ในการอัปเกรดลดระดับกล่องสมบัติเมื่อเปิดระดับ ระดับแรกดิ ระดับ 2 มีโอกาส 60-40 โอกาสได้ ระดับ 3 บวก 10 โอกาสจะทิ้งเหรียญออกมา ไม่เห็นผลครับ มันอยู่ที่ดวงเราทั้งนั้น ต่อไป jackhammer หรือช่างตัดไม้ ช่างไม้ อุปกรณ์เริ่มต้น ขวานที่ดี ระดับแรก บวก 20% ความเป็นไปได้ในการรับ 1 ก้อนโบนัสจากต้นไม้ก็คือ 1 ต้นเนี่ยเรามีโอกาสแท่งไม้เป็นท่อนไม้ดิ ท่อนไม้ 1 อัน 20% ระดับ 2 อันนี้เห็นผลมากครับ ติด beta แน่นอน ระดับ 2 25% โอกาส drop ต้นไม้คู่ อันนี้คือผมชอบมาก สมัยก่อน แต่ผมไปสุ่มแล้วไง ระดับ 3 20% โอกาส drop 1 หรือ 2 ก้อนจากต้นไม้ คือตัวเนี้ยก็คือไม่ต้องพูดถึง คือผมเล่นไซบอร์กแต่ผมใช้ความสามารถจาก jackhammer อยู่ นี่ครับ ระดับ 2 โอกาส อันนี้คือเห็นผลมากๆ ผมให้เป็นตัวที่ beta มากๆนะ ไม่ต้องพูดถึงครับ ผมให้ A ใช่ครับให้ A เพิ่งเป็นตัวที่โคตรเห็นผลเลย หรือให้ S ดี ผมให้ A ดีกว่า เป็นตัวที่โคตรเห็นผล มากๆ ผมบอกเลยมากๆสำหรับคนแบบฟาร์มจนเวล3ใช่ทำจนตัวมันเวล3ซึ่งเป็นตัวที่เห็นผล โอเค ต่อไป Ranger นี้ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกัน ผมเริ่มเจ็บคอละ อุปกรณ์เริ่มต้นไฟฉายลูกโม่อันนี้ ของ ต้นเกมทั้งนั้น ซึ่งเป็นตัวที่ นี่ ไม่แต่มันให้ปืน คือเรายิงหมดกระสุนก็หมดเนาะครับก็ ต่อไป 70% พนักงานดูแลสัตว์ อันนี้ไม่ต้องพูดมากครับ นักสำรวจ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดมาก <laughs> ไม่ต้องพูดมากครับ ต่อไปชาวนาไอ้นี่ก็ไม่ต้องพูดมาก ไม่เห็นผล ต่อไปเอเลี่ยน อุ้ย เอเลี่ยน อันนี้ beta อุปกรณ์เริ่มต้นคือปืนรังสีระดับแรกเลยก็คือการมองเห็นยอดเยี่ยมในเวลากลางคืน วิ่งช้าลงเมื่อเทคโนโลยีร้อนเกินไประดับ 2 ปืนเอเลี่ยนชาร์จเร็วขึ้นระดับ 3 วิ่งเร็วขึ้นเมื่อเทคโนโลยีของคุณ ชาร์จเต็มแล้ว ซึ่งเป็นตัวที่เห็นผลไหม เป็นตัวที่คุ้มไหม ผมให้ ตัวที่คุ้มอยู่ เห็นผลอยู่ คือสามารถไปช่วยเด็กได้ ถูกต้องไหมครับ ช่วยเด็กแบบตัวแรกตัวที่2ได้ แต่หมีนี่ยิงเยอะหน่อย เสียเวลาหน่อย ผมให้ A เป็นตัวที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เป็นตัวที่คุ้มแล้ว เป็นมีของเริ่มต้นที่คุ้มไปเป็น snowman เท่นะเราอ่ะ ดูตาดิโคตรเฟี้ยว ซึ่งอุปกรณ์เริ่มต้นก็คือ Snowball อันดับแรกเลยคือ Spam Snowball Cannon นะ ก็คือปืนนั่นแหละอันดับ2ก็คือเวลาเรายิง6นัดเนี่ย Snowball ก็จะติด slow ก็คือศัตรู slow ใน6นัดอันดับ3 Snowball Cannon reload เร็วขึ้น เป็นตัวที่คมไหม ดีไหม ก็ ผมให้ C แล้วกัน เพราะเป็นตัวที่ยิงรัว ต่อไปเชฟ อุปกรณ์เริ่มต้นคือพิมพ์เขียวสถานีเชฟ คู่มือ ระดับแรกสามารถปรุงอาหารสูตรที่ไม่เหมือนใคร ระดับ2ปลดล็อกสูตรใหม่ ระดับ3ปลด ผมให้เป็นตัวที่4แล้วกัน เพิ่งเป็นตัวที่สนับสนุนได้ค่อนข้างดีเยี่ยมอยู่ ต่อไปผู้เชี่ยวชาญอันนี้ผมไม่อยากพูดถึงครับ ก็อ่านกันเอา ไปอยู่ดีเลย ไม่คุ้มเบา มาก ไม่เห็นผล ไปผู้เชี่ยวชาญอสูรก็โอ้ยเบื่อมากนะ ไอ้พวกที่เลี้ยงสัตว์เนี่ย นี่ ไม่คุ้ม เก็บเงินไปซื้อไซบอร์กดีกว่าอีก ซื้ออะไรแวมไพร์ดีกว่าอีก ต่อไปนักล่า นักล่านี้จะ drop คาตานะ1ไม่มีคาตานะ มีดโยน120ก็คือมีดโยนเราปาไปปุ๊บ โอเคไม่มีละ ระดับแรกเลย 10% วิ่งเร็ว พลังชีวิต บวก 5% ความเป็นไปได้ในการปลุกชีพ ระดับ2ในการตีครั้งละศัตรูได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง ระดับ3เป็นความเป็นไปได้ที่เห็นผลไหม ผมให้ B แล้วกัน เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบตีเน้นตีใกล้เนาะ ไม่ค่อยตีไกลแล้วก็บางอยู่ ต่อไป Big Game Hunter Big Game Hunter เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ผมชอบลูกซองมาก ก็คือยิงหมี3นัดตาย แต่กระสุนลูกซองนี้หายาก ก็คือวิธีเล่นตัวเนี้ยผมขอนอกเรื่องก่อน วิธีเล่นตัวเนี้ยควรเล่นในโหมดลาวาทำไมถึงควรเล่นในโหมดลาวา อย่างแรกเลยก็คือมันสามารถผลิตกระสุนได้ ซึ่งกระสุนเนี่ยมัน drop ง่ายมากๆที่ลาวา ก็คือเราไป craft เราก็ มีโอกาสได้เยอะมาก อย่างแรกเลย ก็คือ ตัวนี้เนี่ยควรเล่นในโหมดลาวา ถ้ามันอยู่ในโหมดลาวาผมให้ S ถ้ามันอยู่ในโหมดพวกหิมะผมให้ A ก็คือนั่นแหละ ต่อไปไซบอร์กอันนี้ ผมไม่อวย เป็นตัวที่โคตรเก่ง โคตรดี โคตรคุ้ม คุ้มแบบไงทุกคนก็ต้องมีอ่ะ ทุกคนเล็งไว้อยู่แล้วถูกปะ ไม่ต้องแบบให้ ซึ่งเป็นตัวเราไม่ต้องพูดเลย ต่อไปเป็น ตัวนี้เห็นผลไหม ตัวนี้เห็นผลไหมถือว่า ได้อยู่นะ ตัวนี้แต่ตอนที่ผมแนะนำ ก็คือแวมไพร์กับไซบอร์กดีกว่า รอเก็บเงินซื้อไม่ต้องรีบตัวนี้ มันเป็นตัวที่เบาอยู่นะ แต่ เป็นตัวที่แบบสำหรับคนที่ชอบแบบความสะใจชอบความแบบบู๊ก็แนะนำตัวนี้ แต่เราต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ ก็เป็นไงครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันมีคนบอกแบบให้ผมทำงานนานแล้วให้ผมลองจัด tier หน่อย ก็ผมจัด tier แล้ว ผมจะจัด tier ที่โคตรเห็นผลเลยนะ ผมไม่อวยว่าเอเลี่ยนมันควรอยู่ A ควรอยู่ S ควรอยู่ คือมันโหดเกินครับ คือ late game เนี่ยเราจะไม่เห็นผลแล้ว คือ ผมเห็นช่องบางช่องเนี่ย จัดเนี่ย อวยมากเลยครับ อวยแบบ ไม่ดู แบบอ่านไม่อ่านเกมเลย อ่านเกมแบบตัวนี้อยู่กลางเกมนะ ตัวนี้อยู่กลางเกม เท่าที่ผมจัดเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ late game ก็ควรอยู่ late game กลางเกมต้นเกมคือไปได้ ตัวนี้คือ เหมือนฮัมเบอร์แจ็คสามารถ support ได้ผมให้อยู่ A อันนี้คือเห็นผลมากๆ ผมอาจจะให้ S เลยก็ได้ แต่เป็นตัวที่ ผม ถ้าผมให้อยู่ S มันก็เวอร์เกินอ่ะเนาะซึ่งแต่มันเป็นตัวที่ดีมากผมอยากให้อยู่ S ก็คือเป็นตัวที่ต้น S เลยอ่ะเกือบ S นะ เป็น A แบบสูงสุดเลย ก็เป็นไงทุกคน อันนี้คือคลิปเนี้ยคือ ผมพยายามอธิบายให้ดีที่สุดแล้ว คลิปนี้งดดราม่านะครับทุกคน คือผมอธิบายดีที่สุดแล้ว แล้วผมเป็นคนที่อ่านเกมเป็น เล่นอะไรเป็น แบบมาคืออ่านเกมเป็นเนี่ย ก็เป็นไงทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะ <coughs> มีสาระให้ทุกคนนิดนึง อาจจะแบบเรียนรู้นิดนึงเหมือนกัน ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้ครับทุกคน เอาไว้ต่อ part หน้า เอ้ย เอาไว้ต่อคลิปหน้านะครับ